สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนะฮะกลับมาแล้วโอ้ยหายไปนานพอสมควรกว่าของญี่ปุ่นจะออกชุดใหม่นะครับผมนะฮะ และนี่คือเปิดกล่องยูกินะครับผมนะฮะเรามากับ Duelist Pack นะครับผมนะฮะ Duelist แห่งแสงอะไรสักอย่างนะครับผม <laughs> จำจำชื่อภาษาไทยไม่ได้อะนะฮะประมาณนั้น หน้ากล่องมาเลยนี่มังกรทาเชียน ไม่ได้ออกธีมนี้นานแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าในกล่องนี้มีอะไรแต่ก่อนอื่นขอขอบคุณ ผู้สนับสนุนใจดีนะครับผมนะฮะร้าน Modern Card นะครับผมตั้งอยู่ที่อาคาร Always One นะจ๊ะมีการ์ดหลายประเภทให้ได้เลือกซื้อกันเจ้าของร้านหล่อมากนะครับน้องบอมนะฮะไม่เชื่อไปดูได้เลยนะครับผมนะฮะ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยแล้วก็บริษัทคิสแซนคิดประเทศไทยจำกัดผู้นำเข้าการ์ดยูกิโอถูกต้องตามลิขสิทธิ์รายเดียวของประเทศไทยนี้นะครับผมนะฮะ อ่ะจะมีอะไรกันบ้าง ตัดครับผมตัด ขอตัดสักครู่ตัด อ่ะเรียบร้อยนะครับผมตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะสำหรับกล่องนี้ในชุดนี้นะครับเป็นบล็อกเล็ก อ่าจำนวนสิบห้าแพ็คต่อหนึ่งกล่องนะครับผมนะ ก็จะเป็นการ reprint แล้วก็เป็นการอ่าออกของเสริมเป็นการ์ดใหม่มาประมาณสิบกว่าใบแล้วก็มี reprint นะครับมีธีมดังนี้ได้แก่มังกรทาเชียน Galaxy Eye นะครับผมแล้วก็ เอ็กซ์ วาย แซด นะฮะ A ถึง Z นะครับผมแล้วแต่ใครจะเรียกนะฮะธีมของหุ่นกระป๋องของไคบะนะครับผมนะฮะมีตัวเสริมมีตัวใหม่ ออกมาให้ได้สะสมกันอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ Trckstars ครับผมนะฮะ เป็นการออกของใหม่นิดหน่อยแล้วก็มีของ reprint นะครับผมจากของเดิมด้วยนะจ๊ะจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันมาสิบห้าซองนะครับ Trckstars ก่อนเลยมาถึงปึ้งนี่ไงตัว A ครับผมนะฮะ A Assault Core Trckstars จึง อะไรเนี่ยอ๋อของเสริมทาเชียนครับผมนะฮะ เซเว่นใช่ป่าวะ เซเว่นทาเชียน นะครับผมนะฮะ โอ้เป็นเป็นซูเปอร์เลยเหรอซูเปอร์ใบแรกนะครับผม และอันนี้มาเป็นหัว rare เลยทาเชียนคลาวดราก้อนใช่ไหม สักอย่างนั่นแหละ <laughs> อ๋อไอตัวนี้ reprint แล้วนะครับผมนะฮะมังกรเนบิวล่านะ Trickstar Fusion เอ บี ซี Dragon Buster นะครับผม Trickstar Lord of the Tachion Galaxy อันนี้กับดักของกับดักน่าจะเป็นอันใหม่ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย X Head Cannon ครับผม Trickstar C Crush Wyvern นี่ก็ reprint มานะครับผมนะ Trickstar Bloom นี่ Tachion Spiral อันนี้ก็น่าจะเป็นการ์ดใหม่นะครับผมนะ การ์ดเวทมนต์ความเร็วสูงอันนี้ซีฟรีดซีฟาสอะไรมันอ่านว่าอะไรเซ เซเฟิร์ส อ่านไม่เคยถูกเลย ไอตัวนี้ก็ reprint มานะครับผมนะฮะนี่ของ Trickstar Blue Angel นะครับผมนะเสาโอ้ A ถึง Z มาเป็น normal นะครับ A ถึง Z Dragon Buster Cannon นะนี่ตัวฟิวชั่น โอ้โห แล้วหลัง หลัง A ถึง Z นี่คือ เอ็ก วาย แซด ตัวใหม่นะครับ เอ็ก วาย แซด Hyper Dragon Cannon นะครับผมนะอืมส่วนเอฟเฟกจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันได้ในเว็บแปลการ์ดของจัดโทนี่นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะ รอสักพักหนึ่งพอจัดโทนี่เนี่ย นั่งแปลอยู่คนเดียวเลย <laughs> เอ๊ะนึกแกมีทีมงาน น่าจะมีทีมงานแหละนะฮะ ยังไงก็ไปช่วยกันสนับสนุนกันด้วยนะครับผมนะฮะ ต้องขอบคุณจัดโทนี่เลยที่ทำเพจแปลมา เอ้า นี่ ultra ใบแรกนะครับผม อะไรเนี่ย อ๋อ ไอตัวนี้ตัวลิงก์ Galaxy นะครับผม Galaxy Satellite Trickstar ตัว C A ถึง Z ทาเชียน อู้ Chaos Number หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับผมนะฮะ reprint นะจ๊ะ อืม reprint รอบ นี่ไม่ใช่รอบแรกอะ reprint หลายรอบแล้วมั้ง ตัวนี้บาเลียน บาเลียนฟอสนะฮะ Rank Up Magic บาเลียนฟอสนะจ๊ะ อู้ secret ครับผม ตัวอะไรอะแปดดาว ชินเอคินริว แดร็กกรูชิออน มัน อ๋อ ในทีม Galaxy โอเค โอเค นะฮะ ตัว Exit อู้ ทาเชียน number หนึ่งศูนย์เจ็ด ทาเชียน มาเป็น normal นะครับผม เพราะฉะนั้นใครอยากได้ของใช้กล่องนี้ กล่องนี้นี่พูนพูนเลยนะครับผมนะฮะ Union ครับผม และนี่คือ field ของการ์ด Union นะครับ ที่หายากเสียเหลือเกิน ก่อนหน้านี้มันมาในเอ่อ เอส ดี การ์ด เอส ดี Structure Deck ของไคบะนานมากแล้วนะฮะ น่าจะประมาณ สิบ ปี เอ็ก วาย แซด Cannon Trickstar Carobane ตัวนี้ reprint มาแล้ว โอ้โห นี่คือ Z ตัวใหม่ Z G Rion Chirion คาตาคาตาพิล่านะครับผม เป็นตัว Z ที่มาในร่างใหม่ แล้วก็มีเอฟเฟกมีเอฟเฟกใหม่ด้วยนะครับผม ตัวนี้บาวจิ บาลูชีบาลูชี reprint มาเช่นกันนะครับผม กับดัก Trickstar โอ้ นี่ Y ตัวนี้ก็มาใหม่ครับผม ทีแรกผมนึกว่าจะเป็นพวกซูเปอร์หรือ ultra นะครับผมนะ Y Dragon Airhead นะครับผม Earhead เออ Ear Ear ต้องอ่านว่า Ear เออ ใช่ Earhead ใช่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 สีดาวเป็น Union นะจ๊ะ เอ่ออันนี้ก็ reprint นะครับผมนะฮะ Seven Accession ตัวนี้น่าจะเคยเป็นซูเปอร์มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะฮะผม ไป อู้ทาเชียนตัวใหม่ ว้าว กล้องไม่ซูมเลย กล้อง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 โฟกัส กล้อง กล้องโฟกัสสิวะ เออ <laughs> Galaxy ทาเชียนนะครับผมนะฮะ ตัวใหม่นะครับ Primal นะครับผมแม่ อย่างเท่เป็น ultra ใบที่สองนะจ๊ะ ไปกันต่อ ไปกันต่อ ไปเร็วๆเลย ทาเชียน เฟิร์ส Trickstar นี่แหละครับ ก็จะมี ก็จะมีของ reprint ที่ถ้าใครไม่ทันก็ บล็อกนี้เป็นคำตอบเลยนะครับผมรู้สึกของ Trickstar เยอะมากนะครับ ใครจะปั้น deck Trickstar คือได้เลยอ่ะ อ่าฮะ ว้าว Trickstar ตัวใหม่ปะเนี่ย เหมือนจะเป็นตัวใหม่อ่ะ หน้าตาไม่คุ้นเลย Trickstar แบนดราม่าดรามาติส เป็นตัวฟิวชั่นนะครับผม แล้วก็นี่ reprint มาให้ได้ใช้ โอ้โห กว่าจะออกมาเนาะพ่อ ขนาด reprint ก็ยังหายากนะ หนึ่งกล่องมีใบเดียวเองมั้งเนี่ยนะครับสำหรับ number เก้าสิบเจ็ด นะครับผมแม่แจ๋วจริง อู้ Trickstar ตัวใหม่ครับผมเป็นลิงก์ตัวใหม่นะ ลิงก์เดียวนะครับผมพลังสองร้อยแต่ดูท่าน่าจะแสบหน้าดูโคลุชิก้านะครับผมนะเป็นซูเปอร์นะครับ อันนี้กับดัก Trickstar อันใหม่ โอ้ และนี่ <laughs> มึงเอา controller มาฟิวชั่นกับ มาฟิวชั่นกับเอ่อ เอ็ก วาย แซด <laughs> เออ ใช่เลย นะครับผมนะฮะ ดูดูเขาทำ มาเป็นซูเปอร์นะ เออ แล้วก็กับดักอันใหม่ของ A ถึง Z นะครับผม นะฮะ นี่คือหนึ่งกล่องที่จะได้นะครับผมก็จะมีซูเปอร์สามใบ มี ultra สองแล้วก็ secret หนึ่งนะครับผมนะฮะ บางกล่องอาจไม่ได้ secret นะ ผมบอกไว้ก่อน บางกล่องอาจจะไม่ได้ secret อาจจะเป็นอ่า ultra สามใบนะครับแทนที่เป็น secret หนึ่งใบ แต่ก็นั่นแหละนะฮะ ในหนึ่งกล่องนะครับผมนะฮะ มีประมาณนี้นะครับผม อ่าสำหรับใครที่ตามธีมของทาเชียน Galaxy Eye นะครับผมแล้วก็ Trickstar นะฮะ กล่องนี้คือ เบิ่มเบิ่มคือลือเลยนะครับผมจัด deck ได้เลยนะครับผมนะฮะอ่ะและนี่คือทั้งหมดนะครับผมนะฮะขอบคุณที่ติดตามรับชมเดี๋ยว ชุดหน้าชุดหน้าที่กำลังจะออกนี้ก็ติดตามกันด้วย ผมก็จะเอามารีวิวให้ได้รับชมกันดูคร่าวๆกันเช่นเคยนะครับผมนะฮะ นะครับผมก่อนจะจากกันขอขอบคุณทุกท่านที่กด Subscribe กดติดตามกดแชร์ กดไลค์นะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้วยนะครับผมนะฮะผมตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมนะฮะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้าครับผมกับแกะกล่องเปิดกล่องยูกินะครับผมนะฮะ ลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ